เออแม่นบอกก็ลงคลิปเชา้าเที่ยงเย็นแม่นบอกเพื่อนคอยเอาอันนี้พิมพ์สามคลิปประมาณประมาณว่าให้ถึงบ่ายโมงเชา้าเที่ยงบ่ายโมงเด้งขึ้นมาเข้าได้บั๊บ เข้าเพื่อนน่ะที่เราเคยรับชมน่ะมาเข้าของเพื่อนแล้วก็รับชมอยู่างั้นแหละพูดต้องระมัดระวังทุกคำทุกอย่างไม่มีใครรับชมเรามากแต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็หายแมนบอกเออเนาะค่อยเข้าไปสิ้นแล้วนะเนี่ยการเชื่อมต่อช้า มากมายเลยจ้าไม่มีอะไรก็ยืนยันตัวตนไม่นานถ้าไม่มีเพื่อนมาเราก็แท็กซีห้านาทีเนาะเพราะว่าทั้งคุยกับเพื่อนทั้งอยู่บ้านเพื่อนเออแมนทั้งทั้งอยู่บ้านตอบคอมเมนต์ พยายามไปรับชมเพื่อนรับชมจนจบรับชมโฆษณาด้วยโฆษณาที่เรารับชมแล้วก็เด้งขึ้นมาขอบคุณหลายๆแม่อารี่จ๋าเอาสามีเนาะนอนหลับฝันดีนะคะปีทีผ่านม่านนองบาไปสงการไปแต่ปีกอนผุ่นปีผ่านม่านนี่บ่ได้ดไปกินหอดจังเลยคลิปสั้นนี่ละ มันก็เลยเปลี่ยนอันว่าอืมเป็นดตแซ่บเป็นแต่แซ่บคำน้ำจ้าอยู่ดอกบะนีน่อันอันมันไยาวนานดอกเพื่อนจะทักทายแล้วเพื่อนกลับไปแล้วก็เพื่อนจะเบื่องแค่คลิปเรียวเนาะคลิปสั้นเขาก็เลยโอ้โหเอาตังไปเซอร์ไพรส์เลยตังไปเซอร์ไพรส์เลยค่ะเพื่อนเอง หลังจากนั้นคลิปเปลี่ยวค่อยไม่ได้แม่กาจะปังได้ยังไงบพาะว่าเป็นแหวมก็ไม่เป็นพ,พึมพำบ่นว่าส่งคลิปเปลียวน่ะตุเจ้าส่งได้วันละกี่คลิปส่งคลิปยาก็ได้วันละสามคลิปคอมเมนต์หลายอย่างตอบคอมเมนต์เพื่อนทั้งไอ้ทักทายรอบแลก้ ลิปเดียวเลยยังบ้าไม่พอต้องบ้าให้พอได้แอบเพื่อนเนาะแล้วต้องบ้าให้พอพอรัวแล้วเราไปรับชมตอนไหนแล้วไปตอบคอมเมนต์เพื่อนตอนไหนสินเด็ <c oughs> กก่อนมาคิดพอจะส่งคลิปเน่ะเพื่อนๆส่งวันละกี่คลิปคลิปยาวเนาะชื่นอ,อกชื่นใจไปชมเพื่อนคนหนึ่ง ไปล่เหล่าขุมมันก <laughs> ็จะไปให้ได้แหละเมื่อมีโอกาสเ <laughs> จาะดูหน้าฟีดต่างหากดูตรงหน้าโทรศัพท์เราต่างหากเนาะเมนบ่เราทำงานให้พี่มาร์กเราทำงานให้ a ออเราทำงานในบริษัทเฟ e บุ๊ k คนดีคนน่ารัก <laughs> แต้เป็นสาวก็จีงามเนาะก็จีสวยเดี๋ยวเพื่อนตักาดเท่าปนี่ยังเด้งขึ้นมาเข้าได้บันเข้าเพื่อนน่ะที่เราเคยรับชมน่ะมาเข้าของเพื่อนแล้วก็รับชมอย่างั้นแหละแม่มาลงคลิปได้สามอย่างเท่าน,นั้นละ่ะแม่อาลีจ่ะเท่าน,นั้นบาดท,ที่นี่กับเออจะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะจะหาคลิปที่ไหนเนาะก็ทํากับข้ามันบ่ถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไง นั่นแหละขอบคุณมากมายนะคะที่แวะเข้ามารับชมไม่ว่าจะเดินหน้าหรือย้อนหลังขอบคุณเอ,อจะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะจะหาคลิปที่ไหนเนาะก็ทํากับข้ามันบ่ถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไงนั่นแหละเบิงเนาะเจ้ารีวิววิวเหือนปลาเห็ดแต่เขาเจ้ารีวิวุววม,วววม,มสูงเนายขอไปคอมเมนต์ก็เจ้าจะมันงาน่าย คอยว่าจิบเบาเบลายใหญ่ห้างคอยว่าเจิบเบาร้อนมากไม้หรอกคอยดูเราหน้าตาเราออกกล้องพี่น้องจา๋าขอบคุณหลายหลายคลิปเรียวมันไม่ปังมันยังไม่มีคำเชิญชมเพื่อนคนหนึ่งคือเขาได้เขาเล่นมาเป็นปี เล่นมาเป็นปีๆแล้วเขาพึ่งได้เช้าเที่ยงเย็นบ่คลิปยาวเป็นบ่รอ่งคลิปช่วงไงให้ได้กนดีนะคะไม่เอาเยอะค่ะบางครั้งก็ขึ้นหน้าฟีดโทรศัพท์ไม่ใช่ขึ้นหน้าฟีดเดี๋ยวค่อยาใจผิดคำว่าหน้าฟีดมันเป็นหน้าข่าวเนาะคำว่าหน้าฟีดเนาะเขาต้องไป ขอบคุณมากมายสำหรับสำหรับที่ว่าเท่าไหร่สดกับว่าใครมีผู้เบิงเข้าเข้าไปตอบคอมเมนต์ก็หายแมนบอกเออเนาะคอยเข้าไปก็เหมือนที่เราทำงานเรางานรายงานตัวเนาะการเชื่อมต่อจ้าไม่เป็นไรฝันดีนะคะไม่เอาเยอะค่ะ ทุกคลิปจะเช้าก็ให้ครบเที่ยงก็ให้ครบเย็นก็ให้ครบไปตอบอันเมื่อคือนได้บ้านอันที่เราเราบอกว่าลาตีสวัสดนินนะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนทั้งกุลีกุจอทํากับข้าวไหมคือครูบอกมาเนาะแต่การลงคลิปเนี่ยเราเอาวันละกี่คลิปบางคนออกจากข้าวคนดีคนน่ารักแต่เป็นสาวก็จิง,งามเนาะ ก็ทีิสวยเดียวเพิ่นตัขนาดเถ่าปในยังเบิ่งเนาะเจ้ารีวิววรี่วิวเหอนปลาเห็ดแต่เขาเจ้ารีวิวหุมสูงนี้ยขอไปคอมเมนต์เกาเจ้าจะมันงาอย่างหนึ่งอยากจะถามเพื่อนว่าการทําคลิปเรียวอ่ะเพื่อนๆได้วันละกี่คลิปเป็นคนเหมือนเดิมกี่ไลคจนกี่ไลคตัวชอบนอนไว้ชอบง่วงเหงาพูดต้องระมัดระวัง ทุกคําทุกอย่างไม่มีใครรับชมเรามากแต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบปูรังค้นบอกว่าที่ที่เข้าอันเลื่อนหน้าจอเนี่ยเวลาเราก็เหมือนที่เราทำงานเรางานรายงานตัวเนาะการเชื่อมต่อจาไม่เป็นไร คลิปเดียวมันไม่ปังมันยังไม่มีคําเชิญนันแหละบอกว่าเจ้าคือเรื่อนมากหน่อยแทแวเนี่ย <c oughs> คนสอนคอยหลาย <c oughs> นั่นแหละคนสอนคอยหลาย <c oughs> อจนจะหลงลืมหมดแล้วจ้าอยากจะถามเพื่อนอยู่ว่าเราคลิป <c oughs> ข่อยยังอ่านหนังสืออะไร้เดวยวสมเออนี่คลิปไหน เป็นไข่เราก็พึมพำบ่นว่าส่งคลิปเรียวเนะ่ะตุเจ้าส่งได้วันละกี่คลิปส่งคลิปยาเขาได้วันละสามคลิปพูดต้องระมัดระวังทุกคำทุกอย่างไม่มีใครรับชมเรามากแต่เราก็ต้องรายงานตัวต่อระบบชมเพื่อนคนหนึ่งคือเขาได้เขาเล่นมาเป็นปีเล่นมาเป็นปีปีแล้วเขาเพึ่งได้ห้ามตอบคอมเมนต์เดยแม่อารีจา้า พยายามไปตอบคอมเมนต์นั่นแหละนั่นแหละพยายามมากเรื่องไปตอบอันเมื่อคืนได้บ้านอันที่เราบอกว่ารา,าตีสวัสดนินะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนทั้งกุลีกูจอทํากับข้าวไหมเอาสํนนีบอมเมอรียเข้าบลบกส่วนเวล่านัานะน่าเข้าเ่า,เา,เาไปเังเสียมมนละไปก่อนเข้าื่องกับไม่ไม่บรตง น้องเสียงเป็นคนนอ่ะเหมือนเดิมกี่ไรจนกี่ไรตัวชอบนอนไว้ชอบง่วงเงาไปถอนฟันแล้วค่อยจะทํายังไงดีขอบคุณเหมือนเดิม ไปเป็นแปดคลิปสิบคลิปเหรอแม่เขาอัดคลิปรัวๆเลยไหมแล้วเราอัดคลิปรัวออจะเอาคลิปอะไรลงอีกเนาะจะหาคลิปที่ไหนเนาะก็ทํากับข่าวมันบอถึงได้ว่าชีวิตติดครัวนั่นไงนั่นแหละไปตอบอันเมื่อคืนได้บ้านอันที่เรา